น้ำท่วมปัตตานีระดับน้ำยังไม่ลดมวลน้ำจากยะลายังคงไหลมาต่อเนื่อง ทำให้ทั้งเมืองถนนจมบาดาลไฟฟ้าถูกตัดหนักสุดในรอบ 30 ปี วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 สถานการณ์ท่วมปัตตานียังไม่มีทีท่าว่าน้ำจะลดลงมวลน้ำจากยะลายังคงไหลมาจังหวัดปัตตานีต่อเนื่องทำให้ปัตตานีเป็นจังหวัดเดียวที่รับน้ำเต็มๆก่อนจะไหลลงสู่ทะเลส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนทั้ง 12 อำเภออยู่ไม่ได้ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบอพยพเนื่องจากเดาสถานการณ์ไม่ได้ว่าน้ำจะสูงเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ ขณะที่ในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีเป็นภาพมุมสูงจะเห็นได้ว่าจนถึงขณะนี้ยังคงมีน้ำท่วมถนนหลายเส้นทางประกอบด้วยถนนหนองจิกหน้าโรงพยาบาลปัตตานีไปถึงหน้าห้างบิ๊กซีระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรเต็มไปด้วยน้ำท่วมบนถนนมีน้ำท่วมสูง 50-60 เซนติเมตรเช่นเดียวกับถนนมะกรูดถนนพิพิธถนนอุดมวิถี ถนนราดี ถนนกลาพอถนนยะรัง และถนนสบารังมีน้ำท่วม 60-70 เซนติเมตรบางเส้นทางรถไม่สามารถสัญจรได้ ส่วนร้านค้าและบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ทั้งสองฝั่งถนนต่างได้รับผลกระทบแม้ว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้นำกระสอบทรายมากั้นไม่ให้น้ำเข้าภายในบ้านหรือร้านค้า แต่เนื่องด้วยปริมาณน้ำจากยะลาที่ลงมาเป็นจำนวนมากประกอบกับฝนที่ยังตกเป็นช่วงๆจนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ของน้ำได้ทำให้ร้านค้าย่านเศรษฐกิจในเขตเทศบาลเมืองเกือบทั้งหมดต้องปิดชั่วคราว ส่วนพื้นที่รอบนอกโดยเฉพาะตำบลตะลุโบอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักในรอบ 30 ปี เนื่องจากอยู่ติดกับริมแม่น้ำปัตตานี ทำให้บนถนนสาย 42 มีน้ำท่วมสูง 70-80 เซนติเมตรมีเพียงรถ 6 ล้อและ 10 ล้อที่ผ่านได้ส่วนตามหมู่บ้านต่างๆทั้ง 9 หมู่บ้านมีประชาชน ได้รับความเดือดร้อนแล้ว 2,611 ครัวเรือนบางหลัง ต้องทำการอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวส่วนประชาชนที่มีบ้าน2ชั้นก็อาศัยชั้นที่2ในการกินนอน ซึ่งหลายหมู่บ้านต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะเดียวในการเข้าออกหมู่บ้าน เนื่องจากมีน้ำท่วมสูง 1-2 เมตรโดยขณะนี้พื้นที่ดังกล่าวมีประชาชนต้องการเฉพาะข้าวกล่องน้ำดื่มเนื่องจากไฟฟ้าถูกตัดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา